もう一人で歩けない。時の風が強すぎて、ああ傷つくことなんて慣れたはずだけど今は、ああこのまま抱きしめて、濡れたままの心を変わり続けるこの時に変わらない愛があるなら Will you hold my hand?
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของลูกหนังรอบโลก มาไม่ผิดรายการครับ เพลงอาจจะผิดจากที่เคยได้ยินกัน ก็ส่วนใหญ่เปิดแต่เพลงสากล หรือว่าอันนี้ก็เหมือนเป็น แต่วันนี้ก็เปิดมาด้วยเพลงร็อก วันนี้ก็ ก็ร็อกอะแต่มันเป็นร็อกทางเอเชีย ร็อกของทางญี่ปุ่น เด็กรุ่นใหม่รู้จักกันไหมสำหรับเพลงวง X Japan วงนี้ก็มีนักดนตรีที่ฆ่าตัวตายคนหนึ่งใช่ไหม ฮิเดะฆ่าตัวตายใช่ป่ะ เออถ้าถ้าจำไม่ผิดฮิเดะฆ่าตัวตายนี่หว่า แต่ว่าด้วยด้วยความที่ตัวตัววงก็เหมือนยุบไปเลยนะ แต่ว่าผมเห็นตัวโยชิกิยัง ยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่อ่ะเขาเออไม่ไม่ทัวร์คอนเสิร์ตเหมือนเหมือนเป็นลักษณะของ มีมีงานมีมีมีการโชว์ตัวแล้วก็เล่นดนตรีก็คือเหมือนเหมือนคอนเสิร์ตนี่แหละหรือเขาเพิ่งมารีแบบเหมือนพวกวงใหญ่ๆวงเก่าๆที่มา reunion ทุกวันนี้ เขาได้เล่นต่อเนื่องไหม เออยังไม่รู้แต่แต่เห็นมาเมืองไทยอยู่สองครั้งแล้วป่ะ มาจัดมาจัดการแสดงแล้วก็เห็นมีเห็นมียุมีอ่ะเพราะว่าผมผมเข้าไปดู Twitter มีอะไรของเขาเนี้ยเขายังมีงานนะมันมันเป็นลักษณะไม่ไม่ใช่ reunion แบบ เพราะว่า อืมคือหลายๆวงอ่ะช่วงนี้หลายๆวงตีจะเป็นว่าที่เป็นรุ่นรุ่นเก่ายุคเก่าเพราะอย่างอย่าง X Japan เนี่ยเกินยี่สิบปีแล้วอย่างเงี้ย ซึ่งวงที่อยู่ในยุคนั้นส่วนมากก็จะแยกย้ายกันไปแล้วก็บางวงก็สมาชิกยังอยู่กันครบหรือเกือบครบก็ยังกลับอ่ะแม้แต่วงควีนเนี่ยที่นักร้องก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว ก็ยังหานักร้องนำมาใหม่แล้วก็ออกมาทัวร์อยู่เลยทุกวันนี้ นั้นแต่ในส่วนของ X Japan แต่ผมเห็นวงยังไงที่ทัวร์อยู่ตลอดเวลายังจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกนะก็อย่าง The The Eagle The Eagle เออผมเห็นยัง Hotel California อยู่เงี้ยก็ยังร้องกันอยู่ยังมีการจัดคอนเสิร์ตอยู่ แต่อย่างที่ผมบอกพวกนี้จะเก่าไงมันอมตะต้องถามรุ่นหลังว่าจะอยู่ได้นานขนาดนี้ไหมดีกว่าเนาะ <laughs> เอาวันนี้เรื่องเรื่องดนตรีเรื่องนอกเรื่องฟุตบอลพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยว พักกันสักครู่แล้วกลับมาต่อกันในเรื่องของฟุตบอลกันในลูกหนังรอบโลกช่วงที่สองนะครับผม
All I see is blue in my heart. Will you stay with me? 風が過ぎ去るまでまた溢れ出す Oh my tears. Forever love, forever dream. このまま。
อโนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของลูกหนังรอบโลกโดยผม ดีเจต้นนิติธรคุง แม่งตลกว่ะอุ้ย <laughs> เอ่อไม่ตลก ขำอยู่คนเดียว ด้วยความที่วันนี้แบบ ตลอนออกไปทั่วกลับมาเลยแบบออกแนวระบมอีคืออีคืออีไตอีไตตลอดเจ็บระบมไปทั้งตัว กลับมาก็เลยหาเพลงอะไรที่มันแบบผ่อนคลายผ่อนฟังแล้วยิ่งเครียดหรือเปล่าวะไม่หรอกไม่ได้เครียดแต่ว่ามัน มันรู้สึกยิ่งแทนที่แบบจะตื่นตัวแบบรู้สึกจะยิ่งเคลิ้มไปกันใหญ่แต่ก็ เอาหนักเปลี่ยนอารมณ์มั่งแบบเดี๋ยวจะ คึกคักอะไรได้ตลอดอะไรเงี้ยเออแต่เมื่อเช้าก็คึกคักนะ <laughs> หลังจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะไปสี่ประตูต่อสองขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า นี่ยังไม่ซื้อใครเลยเนี่ยขนาดยังไม่ซื้อใครเลยนะเนี่ยก่อนก่อนเกมเนี่ยไม่ซื้อใครเลยโดนแน่มึงอะไรอย่างงี้เป็นไงเล่า เออไม่ซื้อก็ได้อะพูดตรงไม่ซื้อก็ได้ ขอเอ่ออัปเดตนิดนึงก็คือในส่วนของ เกมเกมที่สองคือเกมต่อไปของ Tottenham Hotspur ก็คือคืนวันพุธนี้ จะ <laughs> ไม่ใช่คืนวันพุธสิเจ็ดโมงเช้าอีกแล้ว เจ็ดโมงเช้าเฮ้ยเจ็ดโมงเช้าวันพุธเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เว้นกี่วันนี้เนี่ยโอ้เนี่ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอ๋อเว้นสองวัน ก็เหมือนเตะ เออว่ะเออมันคืออังคารที่นู่นเออเมื่อเช้ามันก็คือวันเสาร์ที่นู่นนี่ว่ะเออถูกแล้วถูกแล้ว สับสน time zone <laughs> ก็เช้าวันพุธท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอกับ อาร์ เอส โรม่า ซึ่ง เตะกันที่ไหนเนี่ย Red Bull ที่นิวยอร์ก เออเห็นสนามบอก Red Bull น่าจะใช่อ่ะ อืมเตะเตะกับหมาป่าที่สนามกระทิงแดง เจ็ดโมงก็คือเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเฮ้ยตกลงมันห้านาทีจริงป่ะเมื่อเช้าที่ผมที่ผมเข้าช้าเนี่ยที่เปิดไม่ใช่เข้าช้าเมื่อเช้าไม่ได้จัดรายการเมื่อเช้าผมเปิดทีวีช้าเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันเจ็ดโมงห้านาทีแล้วผมก็เออ ทำนู่นทำนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมานั่งแบบล้างหน้าล้างตาแบบก่อนแล้วเดี๋ยวพักครึ่งค่อยไปอาบน้ำอะไรเงี้ยก็ตื่นมาล้างหน้าล้างตาแล้วก็นั่งจะจะดู เปิดมาเอ๊ะ หรือเวลาหรือนาฬิกาหมุนเร็วไปวะ นาฬิกาที่ที่ ที่ที่ออฟฟิศ ไม่ใช่อ่ะ เออแต่ก็งงๆแต่อันนี้ก็บอกเจ็ดโมงห้าทีนั้นไม่ได้ละต้องต้องตื่นให้เร็วกว่านั้นคือมาพร้อมอยู่หน้าทีวีให้เร็วกว่านั้นละ เอ่อพอเปิดมานี่แบบคือช้าไปห้าทีอะโดยประมาณ ก็โดนไปก่อน นัดนี้เจอโรม่า โรม่าซึ่งเอ่อ ส่วนใหญ่เมียเตะขาออกมีใครเข้ามั่งอ่ะ อุ้ยนึกออกแล้ว ตัวเทพเลยนี่มหาเทพลูคัสเลยว่าใช่ไหมย้ายไปอยู่โรม่าแล้ว อุ้ยอุ้ย ไม่ได้แล้วต้องโทรบอกโพเชติโน่ว่าให้ระวังนะเตะคนนี้ พอเถอะนอกเรื่อง อ่าส่วนคืนนี้คืนนี้มีมี ไอ ซี ซี ครับอีกคู่นึงก็เป็นคู่ใหญ่เหมือนกันใหญ่เลยแหละเพราะว่าเอ่อเป็นคู่ที่เป็นข่าวอยู่ด้วยกันอยู่ตอนนี้ก็คือทีมหนึ่งจะเอาประตูของอีกทีมนึงอยู่ นั่นก็คือ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด พบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ่อก็เตะที่อเมริกาเหมือนกันแต่สนามไม่ได้บอกไว้ฮะอันนี้แต่คืนนี้แหละตีสี่โอ้โห <laughs> จะใช้คำว่าคืนนี้ได้ไหมเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็สว่างคือว่าบอลจบนี่คือถ้ารอบอลจบใส่บาตรไม่ทันนะเชื่อป่ะบางบางที่เนี่ยต้องวิ่งไปใส่บาตรที่วัดเลยดีกว่า เอ่อสี่โมงห้าโมงหกโมงเออแต่เออแต่ไม่แน่บางแถวนี้แถวนี้บางทีก็ช้าอยู่แต่ก็ ตื่นมาก็พรุ่งนี้ ทำงานอ่ะสำหรับคนที่ โดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยหกโมงต้องออกแล้วฉะนั้นก็ดูจบสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดหรือแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆคู่นี้น่าจะมีเดิมพันนะเหมือนแบบเหมือนมวยไทยอ่ะ เอ่อเดิมพันไปเลยว่าถ้าชนะเอ่อสมมติถ้าเรอัลมาดริดชนะเอาเดกาไปเลยอะไรเงี้ย ส่วนถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ เอาใครดีวะ โมราต้าปล่อยไปแล้วนี่หว่า โทนี่โครสไงเห็นบอกจะเอาโทนี่โครสเออจับมาเดิมพันกันเลยดีเปล่า น่าจะมันนะถ้าถ้าฟุตบอลมันทำได้เหมือนมวยอะไรเงี้ย เออจริงๆมันจะมันไหมหรือเอ้ยหรือมาดริดเตะเตะไปยังอ่ะเดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเฉพาะ ไอ ซี ซี เนี่ย ผมยังไม่เห็นมีโปรแกรมเรอัลมาดริดเหรอนี่เป็นนัดแรกของเรอัลมาดริดเหรอ ใน ไอ ซี ซี อ่ะเป็นนัดแรกของเรอัลมาดริดนะ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตะมาสองหรือสามนัดแล้วใช่ไหมสามดิสามป่ะ นัดแรกนัดสองเอ้ยนัดสามเหรอ นัดสามเพราะว่าเพราะว่าเตะกับ แอล เอ Galaxy นัดแรกนัดที่สองเจอใครวะ แล้วก็มาเจอแมนซิตี้เนี่ยแล้วก็มาเจอเรอัลมาดริดจริงๆเตะชุกเหมือนกันนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เออนัดที่สองเจอใครวะหรือว่าสองคือแมนซิตี้เหรอ เออไม่แน่ใจอันนี้ผมผมไม่แน่ใจฮะแต่แต่ว่าเอ่อเจอกับแมนซิตี้เนี่ยเป็นเป็นอยู่ในโปรแกรมของ ไอ ซี ซี แต่ว่าที่เจอกับเอ่ออะไรนะที่เจอกับ แอล เอ Galaxy เนี่ยเป็นเป็นการเจอกันนอกนอกโปรแกรมนี้ คือไม่ไม่ใช่นอกโปรแกรมแต่แต่ไม่ได้อยู่ในถ้วยนี้คนละรายการก็คือ แอล เอ Galaxy ไม่ได้อยู่ในในถ้วย ในทัวร์นาเมนต์นี้เท่านั้นเอง ก็เกมนี้คือจริงๆถ้าเอาจริงๆตัวนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะอ๋อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีเรื่องของมาต้าที่โดนใบแดงเอ้ยไม่ใช่มาต้าโดนใบแดงมาต้าเจ็บแล้วก็ ใครนะมาร์ซิยาววะ ที่ไปโดนใบแดงเฮ้ยไม่ใช่วาเลนเซีย มั่ววะ <laughs> ดูเด อ่ะสรุปก็คือมาต้า ที่ว่าจะหายไม่หายนี่หว่า เออว่ะเอ้ยเตะที่ไหนเนี่ย งง ไม่ใช่อเมริกาเหรอตีสี่มันต้องเตะฝั่งอเมริกาแล้ว เออ หรือมาตาไม่เจ็บวะ จำไม่ได้ สับสนคู่ไหนวะเนี่ย อ๋อคู่นี้แหละมาตาเจ็บสับสนกับอีกคู่หนึ่งที่มีตัวเจ็บไอ้นี่ อ่าทีมอะไรวะเชลซีเชลซีมีตัวเจ็บก็คือเอ่อโอ้มั่วละข้อมูลตีกันสองทีมเดี๋ยวนะคงต้องต้องกลางโผนิดนึงเพราะว่าคือตอนแรกก็นั่งแบบพูดด้วยความจำแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้คือตื่นมาดูบอลเช้าอ่ะมันเป็นช่วงที่ ไอ ซี ซี ครับเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เตะที่อเมริกา แต่คราวนี้ไอ้ช่วงหัวค่ำมันก็มีบอลไทยมีวอลเลย์ไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยเออชีวิตช่วงนี้มันไม่เหมือนอย่างตอนที่มีบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างยูโรบอลโลกอันนั้นคือเราแบบว่า พักเป็นพักแล้วก็เวลาดูบอลก็ขยับมาอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือกลายว่ามันเจอสอง time zone เข้าไปแบบก็เล่นเอาแบบมึนเหมือนกันเพราะถ้าเตะฝั่งจีนฝั่งอะไรก็จะเตะช่วงเย็นๆอย่างเวลาเนี้ยเวลานี้มีป่ะ เดี๋ยวต้องไปดูน่าจะมีป่ะเวลานี้มีถ้ามีน่าจบไปแล้วมั้งฝั่งจีนมันจะเร็วกว่าประเทศไทยแต่ว่า ถ้าเป็นช่วงฝั่งอเมริกาเนี่ยมันก็จะตั้งแต่ ตีสี่จนถึงเจ็ดโมงเช้าอ่ะหมายถึงการเริ่มต้นนะ เริ่มเนี่ยตีสี่ไปเลยดังนั้น ทางฝั่งอเมริกาก็เลยทำให้เราแบบว่าต้องตื่นเช้าหรือไม่ก็จะอดนอนยาวไปเลยตีสี่เนี่ยกำลังกลัวอยู่ว่าจะได้นอนไหมเพราะว่าถ้านอนดีไม่ดีอาจจะตื่นมาบอลจบแล้วเป็นไปได้เหมือนตอนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆทันนะแต่ว่า มันทำอะไรไม่ทันแล้วยังไงก็ต้องเอ่ออดดูวันนั้นคือไม่ดูมานั่งดูไฮไลท์เอา ก็ ในส่วนของ เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เดี๋ยวคงต้องมาดูว่าทีมที่เอ่อเรียกว่าน่าจะซ้อมมาทีมเวิร์กในการแข่งอ่ะน่าจะเริ่มอยู่ตัวแล้วกับฤดูกาลใหม่นะกับฤดูกาลใหม่นักเตะใหม่ก็น่าจะ ลูกากูก็เป็น เริ่มโชว์ฟอร์มได้สมกับ ศูนย์หน้าเจ็ดสิบห้าล้านละ เพราะเพราะว่าแฟนผีหลายคนก็จะออกมาแบบ ตั้ง status แล้วว่าเป็นไงแล้วเจ็ดสิบห้าละอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงแรกหลายๆคนรวมทั้งผมผมก็แซวแหละว่าเจ็ดสิบห้าล้านไม่ยิงเว้ยอะไรเงี้ยผมก็แซว ก็แซวกันเล่นหนุกๆขำๆเนาะ <laughs> ก็เหมือนอย่างเมื่อเช้าอะถ้าสเปอร์ไม่ชนะพุ่งตรง ก็เละเหมือนกันเป็นไงเราไม่ซื้อขายได้ห้าสิบล้านเอาเงินไปไหนอะไรก็จะโดนแบบนั้นธรรมดาแต่พอชนะได้ก็คุยได้อะไรอย่างนี้ แต่บางทีมเขายังไม่ทันชนะเขาคุยก่อนอันนั้นเขาก็จะโดนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนัดแรกเขาก็ยังเงียบๆหน่อยว่า ไม่ได้ยิงอะไรพอยิงปุ๊บเขาก็เออออกมามันต้องเก๋าหลังเกมมันถึง <laughs> มันไม่ค่อยโดนเจ็บหนักเท่าไหร่นะแฟนบางทีต้องรู้ไว้ว่าบางทีไปเก๋าก่อนเยอะๆออกตัวแรงๆบางทีมันเจ็บตัวแล้วเจ็บมาเยอะด้วยดิ เอาเรื่องปรับกันเอาเล็กๆน้อยๆเนาะไม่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 เอาไก่แต่ว่าเดี๋ยวตอนไลฟ์เดี๋ยวตอนไลฟ์เชื่อดิว่าจะต้องมีทั้งทั้งเด็กผีต้องมาแน่ๆเพราะวันนี้เห็นละเห็นตั้งแต่ไลฟ์กลางวันเมื่อกลางวันผมไลฟ์ไปสองสามรอบก็เห็นโผล่มาทุกรอบอยู่น่าจะเดี๋ยวได้กลับเข้ามาเจอกันเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหลังจบรายการเดี๋ยวขอพัก พักหาอะไรรองท้องสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อเลยดีกว่าว่า ไม่รู้เผื่อถ้ามีฟุตบอลเลยก็เดี๋ยวจะเปิดดูด้วยแต่ว่าในส่วนของ อยากคุยในเรื่องของเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเพราะว่ายิงแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโดยว่าในกลุ่มเพื่อนผมก็หลายคนใน ในในประเทศไทยไม่ต้องห่วงเยอะคือเยอะที่สุดอยู่แล้วแหละดังนั้นก็เดี๋ยวอาจจะได้มาคุยกันว่าจะไหวไหมไม่ไหวแต่ว่าเดี๋ยวมาอัปเดตตัวผู้เล่นดีกว่าว่า เออคู่ที่เอออัปเดตเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีรายการมันจบเอ่อถูกตัดไปก่อนที่ผมแบบว่าไม่ดูเวลาอย่างเงี้ย แล้วเลยไม่เห็นว่าเอ่อโดนตัดไปก่อนคือท้ายเกมจะจะถูกตัดไปเอ้ยไม่ใช่ท้ายเกมท้ายรายการน่ะจะถูกตัดไปก่อน ก็ ในส่วนของ โอ้โหราชันชุดขาว ขาดขาดโรนัลโดโรนัลโดไปเจ็บที่ไหนอ๋อมันมันน่าจะกลับมาช้าป่ะเพราะเอ้ยแต่แต่โรนัลโดอ่ะในคอนเฟสอ่ะมันกลับบ้านก่อนเขานะเว้ย <laughs> มันไม่อยู่ถึงนัดชิง มันได้ข้ออ้างมันไปทัวร์นาเมนต์นี้มันก็เลยแบบว่ายังไม่เข้าแคมป์หรือเพิ่งเข้าเนี่ยแหละแต่ไม่ไม่ได้ลงเดี๋ยวนะขอดูเหตุผลก่อนว่า เอ่ออ๋อนี่ไงได้สิทธิ์พักเพิ่มหลังไปรับใช้ชาติโอ้โห ก็ ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวนะทางเรอัลมาดริดมาเก็บตัวที่ลอสแอนเจลิส เอ่อนี่ไงเตะที่แคลิฟอร์เนียสนามเป็นกลางผมสับสนกับคู่เชลซีเชลซีน่ะคืออ่าชื่ออะไรนะตัวเล็กๆอ่ะมันเจ็บอ่ะ ชื่ออ่าเปโดเปโดโรดริเกสอ่ะเจ็บแล้ว มันจะต้องบินไปต่อที่สิงคโปร์หรือไงอ่ะผมเลยสับสนว่า หรือผมไปจำศัพท์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปจะต้องไปสิงคโปร์ซึ่งมันไม่น่าใช่เพราะนัดที่แล้วมันเตะอยู่อเมริกาคือมันไม่ข้ามโซนไกลขนาดนี้ไม่งั้นก็ ตายพอดี อ่ะเอาเอาจริงๆอะต้องเปิดข้อมูลดูก่อนว่าเนี่ยอ่ะเตะที่สนามรีไวสเตเดียมแคลิฟอร์เนีย ก็ เช้าวันจันทร์เนี่ยแหละถ้าตีสี่ห้าทีตีสี่เปิดตีสี่มาเลยดีกว่าก็ พี พี ที วี เอช ดี เหมือนเคยครับผมก็ช่วงนี้ก็บอลทัวร์นาเมนต์นี้แต่เหมือนทำไมไม่โปรโมทล่วงหน้าแบบเป็นเดือนเหมือนคราวที่แล้วนะเหมือนกับว่าผมมาเห็นไอ้ ไอ้โบชัวหมายถึงว่าใบประกาศโปรแกรมเนี่ยผมเห็นตอนนี้เลยตอนแบบว่าช่วงที่นัดแรกเลยอ่ะมาแบบกระชั้นชิดมากก็ยังคิดว่าไม่ถ่ายแล้วเออถ่ายว่ะ ก็ รอชมกันในส่วนของ เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนใหญ่อ๋อไม่มีโมราต้าแล้วด้วย เออเออหรือมาดริดจริงได้ใครไปไม่เห็นจะได้ก็ เหมือนยังไม่ได้นะ เดี๋ยวนะขอดูตัวผู้เล่นที่เขาคาดว่าจะลงนาโช เฟร์นันเดส รามอส เอนันเดสโทนี่โครสคาเซมิโลโควาซิตเฮ้ยโควาซิตยังอยู่ โควาซิตนี่ก็ใครจะเอาวะ อ๋อสเปอร์มีเขาสเปอร์ไม่ได้อิสโก้คาริมเบนเซม่าแกเรตเบล เออเฮ้ยแต่แต่ผมจะบอกอะไรให้อย่างนะ แกเรตเบลเวลาเล่นโดยที่ไม่มีโรนัลโดอ่ะจะฉายแสงนะ งั้นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระวังไว้ให้ดีผมว่านะถ้าจากจากที่เคยดูเพราะว่าเรอัลมาดริดเล่นโดยไม่มีเบลเนี่ย มันจำนวนนัดมันไม่เยอะแต่ที่ผมได้ดูเนี่ยแต่ละนัดเนี่ยเบลจะเล่นดี อ่าเล่นดีในนัดที่มีโรนัลโดน้อยน้อยจริงๆเพราะว่าเหมือนกับว่าบอลมันต้องไปรวมที่โรนัลโดอ่ะมันประมาณนั้นมากกว่าคือคือไม่ได้หมายว่าเล่นไม่ดีเล่นไม่เก่งแต่ว่ามันเป็นลักษณะว่ามันจะไม่ค่อยเห็นเบลในเกมอ่ะแต่เบลจริงๆแล้วอย่างที่ตั้งแต่สมัยอยู่สเปอร์ละมันไม่ได้อยู่แบบน้อยน้อยมากที่อยู่ในเกมตลอดทั้งเกมอ่ะ แต่จะเป็นคนที่แบบว่ามันจะมีมีเขาเรียกอะไรมีความฟิตท้ายเกมจะโผล่มาวิ่งกระชากหายว่าคนอื่นเขาหมดแรงกันแล้วอะไรเงี้ย ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราคาดว่าผู้รักษาประตูจะใช้โรเมโรอ้าวหรือจะส่งตัวกันที่นี่ไม่ไม่เอาเดเคอาลงเหรอ อันโตนิโอวาเลนเซียได้ลงฉะนั้นก็เอออย่างที่ผมถามเขาแล้วว่าคงไม่โดนแบนมั้งมันเป็นบอลแบบมันเป็นทัวร์นาเมนต์ก็จริงแต่เป็นอุ่นเครื่องอ่ะมันก็เลยแบบน่าจะไม่โดนแบนแต่โดนปรับน่าจะโดนเพราะว่ามันเป็นกฎของสนามอ่ะเพราะขนาดฟุตบอลบ้านเราที่เป็นฟุตบอลเดินสายอ่ะใบเหลืองใบแดงยังปรับกันหมดเลยงั้นก็คงเป็นมันเป็นเรื่องของมารยาทนักเตะมากกว่าคริส สมอลลิง อ่าที่มีข่าวว่าจะย้ายไปคู่กับอ่าชื่ออะไรนะ ฟิลโจน เอริกไบยี่มาเตโอดาเมียนปอลป็อกบาอันเดอร์เอล่าเจสซี่ลินการ์ด เจสซี่ลินการ์ดนักเตะแสนเท่าไหร่แสนปอนด์ไหมคะเหนื่อย เฮนริกมาคิตาเรียน มาคิตายานเรียกสองอย่างไม่ผิดผิดอันถูกอันหนึ่งแน่ๆ <laughs> มาคัส แรชฟอร์ดแล้วก็โรเมลูลูกากูเอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อนัดแรกที่ลงสนามมาใช้แรชฟอร์ดแล้วลูกากูลงมาทีหลังแต่ว่า ดังนั้นต้องถอยแรชฟอร์ดใช่ไหม อันนี้ผมยังไม่เคยดูสดลูกากูเลยนะเออถึงอยากดูว่า จริงๆมันยืนยังไงวะถ้าลงคู่แบบนี้แต่ดูแล้วผมไม่เคยเห็นลูกากูเป็นเป็นตัวที่ถอยออกมาหรือถ่างออกให้นะเดี๋ยวต้องรอดูไม่แน่ใจเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเท่าที่ดูตัวแล้วก็ดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ยทางเรอัลมาดริดเองอ่ะ ยังไม่มีเกมนะเท่าเนี่ยผมพยายามค้นดูจากจากในส่วนของตารางของเรอัลมาดริดด้วยก็ไม่เห็นมีเกมก่อนหน้านี้นะงั้นตัวนักเตะหลายๆคนก็เพิ่งมารวมตัวกันนี่แหละแล้วก็ซ้อมมาระยะหนึ่งที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็ก็มาดูกันว่าเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเครื่องร้อนเร็วเหมือนอย่างที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำเมื่อเช้าหรือเปล่าเพราะว่านั่นก็นัดแรกของตัวเองเหมือนกัน ก็ตีสี่มาชมเกมนี้ด้วยกันสำหรับผมก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนแฟนปีศาจแดงด้วย ข่าวของปีศาจแดงอีกอันนึงก็คือสื่อโอ้โหสื่อชื่อดังด้วยสิ The Sun บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้คว้าตัวเลโตซานเชสแล้ว มิดฟิลด์จากไบเยิร์นมิวนิก ถ้าใครนึกหน้าเลโตซานเชสไม่ออกก็จะคล้ายๆพรีเดเตอร์แต่ว่าคือพรีเดเตอร์มันต้องเป็นในชื่ออะไรนะบราซิลตัวเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่านี่คือ คล้ายๆคือมันเป็นเหมือนทรงผมกับรูปหน้ามากกว่า อ่าเลโตซานเชสคือเป็นนักเตะผิวสีน่าจะคนเดียวนะในยุคปัจจุบันที่ผมเห็นนะของโปรตุเกส ก็มีข่าวว่าเอ่อจะ จะจะเอาเลโตซานเชสคือใกล้จะใกล้จะเซ็นแล้วเหรอ ไม่มีข่าวมาก่อนเลยว่าไปติดต่อตอนไหน อ๋อแต่จะยืมตัว อายุสิบเก้าเท่านั้นนะครับสำหรับเลโตซานเชสซึ่งหลุยส์ฟานกาลเคยตกเป็นข่าวมาแล้วว่า เคยพยายามตกเป็นข่าวตั้งแต่ตอนที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาชอบชอบเลโตซานเชสอ๋อแล้วพอตอนนี้ พอมูรินโญ่เกี่ยวอะไรวะ ส่วนตอนนี้มูรินโญ่ก็ อ๋อ โดนอ๋อก็คือโดนโดนโดนทางบาเยิร์นเนี่ยปาดหน้าไปตอนนั้นคือสนใจจะเอาแล้วก็โดนปาดปาดหน้าไป แต่คราวนี้ไม่ไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับบาเยิร์น ฤดูกาลที่แล้วก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่จะยืมได้ก็ต้องมาดูกันว่าจะยืมได้เพราะเนี่ยข่าวของที่บอกว่าข่าวแท็บลอยด์หรือว่าข่าวอย่างสไตล์ของเดอะซันมันอย่างเงี้ยมันมูลอะไรมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะคือมันบอกแค่เนี้ยกำหนดว่าจะเมื่อไหร่จะเซ็นไปถึงขั้นตอนไหนบอกแค่ว่าใกล้ใกล้ก็ไม่เห็นจะถึงไหน อ่าแค่มันจับจากประเด็นที่ว่าซานเชสได้ลงไม่สม่ำเสมอก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้จะมีข่าวคืบหน้าไหม ในส่วนของทีมไหนเนี่ยอ๋อพูดถึงเมื่อกี้ผมพูดถึงเปโดรต่ออีกหน่อยดีกว่าก็คือเกมที่เชลซีชนะอาร์เซนอลสามประตูต่อศูนย์เนี่ย เปโดรโรดริเกซเนี่ย ไปปะทะกับดาวิดออสปิน่าก็คือเขาวิ่งเข้าหาบอลแล้วก็จังหวะที่แบบว่าเบียดจากกองหลังไปแล้วมันถูก เหมือนถูกแซะไปนิดนึงมันก็เลยแบบว่าเสียจังหวะแล้วก็เข้ากลายเป็นปะทะกันรุนแรง อ่าเกมนี้มันเตะที่ปักกิ่งใช่ไหมใช่ใช่เตะอยู่ที่นี่แหละ อ่าเหมือนกับลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลจบโปรแกรมทัวร์ไปก่อนเขามาเตะที่จีนกัน ทีนี้เอ่อเท่าที่ดูก็คือปฐมพยาบาลนานหน่อยแต่ว่าก็ลุกเดินออกมาได้แต่ว่าตอนเดินออกมาจากสนามเนี่ยมันก็จมูกแตกเลือดออกก็เลยต้องส่งโรงพยาบาลทีนี้ถึงตอนนี้ผมไม่ได้อัปเดตเลยว่าคือจริงๆผมว่าวันนี้จะดูข่าวอีกทีก่อนที่จะรายงานคู่นี้แต่ผมหาข่าวไม่เจอจริงๆเพราะบอกว่า ทางทางเชลซีเนี่ย บินไปสิงคโปร์ในวันนี้เลยเพื่อจะไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในเกมที่สิงคโปร์เดี๋ยวมาดูกันผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเฮ้ยแต่มันไม่อยู่ในโปรแกรมนี้ต้องดูดูใน ผมดูในอีกแอปหนึ่งอะที่มันมีโปรแกรมใหญ่ว่าทุกทีมอันนี้เปิดมาเจอแต่ ไอ ซี ซี ก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเตะเตะกันอยู่หรือเตะไปแล้วด้วยนะ ส่วนเวอร์จิลฟานไดก็ถูกมาริซิโอเปเรกิโนก็สั่งแยกซ้อมเดี่ยวเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ให้สิทธิพิเศษอะไรนะก็คือ ตัวเปเรกิโนบอกว่านักเตะไม่อยากเล่นเขาต้องการย้ายทีม ผมก็ขอให้เขาทำงานกันแบบคนที่มีใจแต่เมื่อเขายืนยันว่าจะไปเขาก็ขอทำงานกับคนที่มีใจดีกว่าสวยแล้วฟานไดว่ากันไปเพราะลิเวอร์พูลก็ไม่ขยับคือผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังอยากได้แต่ตอนนี้ไม่กล้าขยับเพราะถ้าขยับแล้วเนี่ยอาจจะโดนเรื่องความผิดต่อเนื่องมันจะยาวไปกันใหญ่ผมว่านะงั้นในส่วนของลิเวอร์พูลก็เลยยังไม่ขยับแต่พอฟานไดขยับมันก็เลยดูน่าเกลียดอ่ะมันก็เลยดูน่าเกลียดไม่รอคนมาสู่ขอร้องจะไปร้องจะออกจากบ้านอย่างเดียวก็ตัวเพื่อนร่วมทีมจะอยู่ยังไงโค้ชจะคุยจะมองหน้ายังไงก็ ค่อนข้างหนักละสำหรับฟานไดตอนนี้อาการแต่เชื่อผมเถอะผมเชื่อว่าสุดท้ายจบที่ลิเวอร์พูลแหละแต่ว่าจะจบยังไง อ่าในช่วงที่สองก็หมดเวลาข่าวยังมีเหลืออีกด้วยในส่วนของเปิดตัวนักเตะใหม่ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดตัวขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็มีนักเตะใหม่อาร์นาโตวิชเดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงไลฟ์สดหลังเดี๋ยวพักสัก สักพักนึงแล้วเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์แล้วตามเข้าไปดูได้นะครับแล้วเราไปพูดคุยกันตรงนั้นสำหรับวันนี้ทางสถานีวิทยุแฟน เอฟ เอ็ม อุดรธานีก็ขอจบรายการมีแค่นี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม
変わるまで Forever.